ครั้งแรกคำว่าใหญ่หน้ายานมาอยู่นี่ชื่อไว้ เอา ท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาฮอดหม่องเก่าๆก็เลยอดเบาเลียงเก่าเลียงหลังบ่ได้ นะครับนี่ห่มม่วงตัวนี้ก็ยังอยู่คือเก่า ห่มม่วงตัวนี้ก็ยังอยู่คือเก่าแต่ว่าบ่ใหญ่ปานนี้ <laughs> มัน30กว่าปีแล้วเนาะ นี่อยู่30กว่าปี40ปีแล้ว40ปีแล้วต้นมองต้น มานี่มองนี่มองทำครัวอยู่นี่ ทำครัวอยู่นี่
อ๋อ ครัวเฉพาะกิจค่ะ
ครัวเนี่ยอยู่นี่แถวๆนี้ ตะกี้ เอ้า สวัสดีครับ
นี่ลูกค้า
ถามหาโยหันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ชุติมาดวงพร
นั่น
เจ้าของเพลงนกจ๋าต้นฉบับ
ตัวจริง
ชื่ออะไรตัวจริงเสียงจริงนะครับชุติมาดวงพร
ของแท้
เพลงในเพลงหยังที่ว่าคือเจ้าผมจำได้ว่าเจ้าลองเพลงหยังป่าจังได้ละไอเสียงมันคือเจ้าคัก
โอ้ยโอ้ยอีหลีนะ นัวแล้วไอเสียงน่ะคือ
เออคือแห้ง
นกจ๋ากับว่าแม่น
เออแต่ว่ามันไปดังนกจ๋าเหรอแต่ว่า คือเราเนี่ยว่าจังได้ไอเสียงน่ะ
ไอเสียงน่ะคืออีหลี
ว่ายังบอกเจ้าแล้วว่า ว่ายังไปร้องนี่บ่ บ่มีคำมาเอื้อนบ่มีคำมาลุกพ่อ
เออ
รับทราบ
มาร้องไว้โป๊กโป๊กโลด
อยู่นี่นี่ไม่ใช่กรอบคุ้มตะกี้
แม่นค่ะ
ไม่ใช่กรอบคุ้ม
ที่ออก
ที่ออกที่เขาแม่นเบิด สุดหนึ่งสิเว้าสู่ฟังเนาะเจ้าถึงแยกกรอบอย่าว่าขึ้นคนตายเด้อ อยู่งานวัดอยู่งานวัดนะเขาเอาสังกะสีล้อมแล้วก็เอาเฮ็ดห้องน้ำมาเราไปอาบน้ำ
ค่ะ
ไปอาบน้ำเดี๋ยวนอนแล้วเอา กะสิว่ามันเจ้าของตุ้มเอิกนั่นละ ย่างออกมาเอาผ้าเช็ดตัวข้องข้อนะแล้วว่ามันเล่าลงสินแล้วเจ้ากอบ
อีหลีหวะ
เฮ้ยนี่เนาะอันนี้ ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดกับเขาวกับลูกโจอยู่ ยังจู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 ออกมา เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตัวมือเดียว
เออ
มันจะดีนะ
กินข้าวแล้วแปลงไงเขาจะเอ้าเว้ยเดี๋ยวมึงเอ้ยนางเราน่ะดังตัวหลดนางลงแม่ร้อนนางสิดังตัวยอดอ้นต้นอยู่เนาะทั้งใต้ ดักละมองนี่มิ อันนี้เห็นได้เห็นว่ามันทั้งที่ว่าพื้นแล้วได้ เออพุ่งละใต้พุ่งก็มีใต้พุ่งก็มี ยอดอ่อนต้นอยู่โอ้ยนางตัวหลด ว้าวว่าสั้นขอลืมตัวนี้แม่ทหารดากไปโอ้ยว่ามันสร้างย่างบ้านเนี่ย เราเรื่องข้าวนอนพูดเรา เอาผ้าเข้ามาเอาผ้าเช็ดตัวเช็ดข้อแต่ว่าสิ่งมนุงไหม
ว่าเราบัดกินเขาอยู่ไสบัดนี้
กะสิกินเขายังแล้วลุงโจนั่นล่ะ โอ้
ลุงโจ
เออเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนนี้ไม่ได้คั่วแบบนี้
มันบอกว่ามันบ่ได้มาตรฐานปานนี้
ไม่ตอนนั้นเรายังกั้นอยู่ที่
แม่น ทั้งนี้อาจจะเป็นมองซอบดนตรี ซอบดนตรีได้มองซอบไปกับที่มอง ใส่เคียงเสียงใส่ตู้ลำโพงใส่ยังไงดอกลำโพงฮะ
หมองซ้อมใหญ่
แมนมีทั้งที่
อันใหญ่นั่นเอาแจวไปรีกินยันลูกขอ
ตู้ อยู่ใส่หู
นั่น
อยู่ใส่หู
ความลับแนวนั้นวะ
บ่มีเด้อบ่มันอาจารย์สุปญญา
เป็นพ่อบอก
บ่แม่นอาจารย์สุปญญาบ่มีเด้อ
ไปรีกิน
เพราะ
นั่นเพราะว่าลีกิน
อาจารย์สุปญญาสาธุ บ่เพื่อนอาจารย์สุปญญาเด้อ เอาผ้าของหัวกิน อยู่เทิงรถบัส เออบายไปฮื้อเด้ ผ้าของหัวกินยันหัวขอ ดึงผ้ายุ่งๆเห็นยังอาจารย์อ๋อกินแขวเราคน แต่เจ้าของอากินเขาก็ไปฮื้อ มองนี่ตู้ลำโพง นี่ เบิ่งเบิ่งเลยครับเบิ่งเบิ่งชุดเต้นเลยครับนี่อลังการว่ะเบิ่งอ่ะ นี่ ถึงเราจะเป็นคน ตั้งวง ก่อนๆยุคนั้น คนยอมรับว่าการพร้อมเพรียงและการแต่งกายถึงอาจจะนุ่งนิดห่มน้อยกับพ่อนาเกียรตินะครับ
ชุดมันอลังการ
ครับอลังการครับ
เนี่ยเวลา ไปงานนี่ก็เป็นสแตนตัวนี้อยู่หน้าอยู่ทั้งหน้าของของขายตั๋วแม่น
แม่นครับแม่นครับ
เอาไว้ให้คนเบิ่ง
ไอ้คนเบิ่งนะตั้งหน้าเวทีนะตั้งเสียทางที่เขานะ ทางที่เขาในผาออมผาไกลตัวนะ นี่ คน อาจารย์เนี่ย
สองรอบ
เอาเฮ้ยผู้ใดนี่ <laughs> ผู้ใดเนาะวันเนาะอันนี้ ลุงแนบอาจารย์นพดลอันนี้จอยยิ่งหน่องยายหนาย่าน นะครับ โอ้ยไปเก็บไปหลายดีตัวนี้ไหม มีบทสวดสุแนว ครับ อันนี้อาจารย์สุดท่องใจตัวนี้ คุณทองใจ กับผู้ใดเนี่ยผมไม่รู้จักรุ่นนั้นไม่รู้จักครับ ต้องชุดเต้นแต่ละชุดที่ละ
อันนี้เฮ็ดไว้นี่เพราะว่าจะ ลูกศิษย์ลูกหามาแวะมายามบ่มีที่พักที่หยังก็ให้พักได้
โอ้
ไว้
โอ้ครับผมครับ
จากแต่ก่อนเป็นห้อง
เป็นห้อง
ซ้อมดนตรี
ซ้อมดนตรีครับ ซ้อมดนตรี
ยามกินข้าวก็พากันปูสาดยาวอยู่นี่เด้
ว้ายพูดแล้ว
ทั้งเต้นทั้งอันซ้อมเต้นทั้งกินข้าวนี่กินข้าวร่วมกันอยู่นี่
แม่น นี่แหละข้างหลังก็
แม่เพิ่นสิให้กินข้าวร่วมกัน
ทั้งพูดของห้องน้ำหลังบ้านห้องน้ำนะครับ อันนี้หม่องเคยพักเคยเซาหม่องพึ่งพาอาศัยเด้อพี่น้องเด้อมาทบทวนให้พี่น้องเด้อเบิ่งซื่อๆดอก แต่ว่าโต๊ะตัวนี้บ่มีดอกที่จริง <laughs> ปูสาดยาวไปนี่หม่องนั่งกินข้าว พื้นนี่เฮ็ดใหม่ให้พื้นเก่าเลย
พื้นเก่าอยู่
พื้นเก่าอยู่เนาะ เออ แต่ว่าครัวทั้งหมดตรงนี้ตกแต่งใหม่บ่ตรงนี้
ใหม่นิดนึง เพราะว่ามันทรุดโทรม มันพังก็เลยต้องปรับปรุงนิดนึงแต่ว่าให้มันอยู่ในทรงเก่า
ครับ ต้นม่วงที่จริงอะมันบ่สูงปานนี้เนาะ ต้นม่วงเนี่ย มันยืดขึ้นมันก็ 30 40 ปีแล้ว
เฮ็ดใหม่อีกเด้นั่น
นี่บ่
ออฟฟิศนั่นเลย อ๋อ เฮ็ดเป็นออฟฟิศให้เฮายามอันตะกี้มันบ่ได้เป็นแบบนี้
โอ้ แม่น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 พี่น้อง
เฮ็ดโลโก้ใส่
เออ พุ่น เอา ต้องมันดีเข้ากันเด้อ โอ้ ตะกี้สิมีตู้ปลาอยู่นี่ ผมจำได้อยู่ มีตู้ปลา
เฮ็ดหลายแบบ แล้วก็มาเป็นห้องอัด เดี๋ยวรอบหลังๆ มาเป็นห้องอัด ห้องเก็บพวกของแพงพวกหยัง แล้วก็เป็นห้องอัด อัดวิดีโอตะกี้นี่ เป็นโรงงานนรก เป็นผลิตเอง วิดีโอเอง
เออ
อยู่เฮ็ดมา
ครับ ธรรมดาครับพี่น้องครับ ครบวงจรอยู่นี่ เอา รับทราบก็มาเห็นหม่องพักหม่องเซาเพิ่นก็ตกแต่งธรรมดาครับ แต่ว่าความ จะได้ล่ะ แต่ก่อนคนหลาย คนพลุกพล่าน มันก็แตกต่างกันช่วงนี้แหละ ช่วงนี้เพราะว่าลูกวงเขาเจ้าก็ต่างมีครอบมีครัว เพิ่นก็เซาเฮ็ดวงแล้ว เพิ่นก็คนอาจจะอยู่แบบง่ายๆ ครับ อยู่แบบสบายๆ นะครับ
โอ้ย โอ้ย